เป็นรุ่นพิเศษ Black Edition นะครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับก๊อฟมหาชนครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่นิสสัน เอส เค ชัวร์สำนักงานใหญ่บางบัวทองครับ วันนี้ก๊อฟจะพาไปชมนะครับ รถยนต์นิสสันนาวาร่าใหม่นะครับ โดยที่อยู่ข้างๆผมนะครับ คันนี้จะเป็นรุ่นนิสสันนาวาร่านะครับ Double Cab Caliber เกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดนะครับ โดยรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษ Black Edition นะครับ ราคาของเขานะครับจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทครับ เดี๋ยวก็พาไปชมตัวรถกันนะครับ รุ่นนี้แต่งหล่อมากๆครับ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับหน้ากระจังอินเตอร์ล็อกนะครับ สีเทาดำนะครับ และตัวอักษรคำว่านาวาร่าให้แบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลย แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับ มาพร้อมกับโลโก้หน้ากระจังสีโครเมียมแบบนี้นะครับ ส่วนชายด้านล่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยมาพร้อมกับการ์ดกันชนนะครับ สีดำแบบนี้นะครับ และช่องตรงนี้นะครับ จากเดิมปกติจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ รุ่นนี้พิเศษปรับเปลี่ยนให้เป็นสีดำแบบนี้นะครับ ดูดุมากๆครับ เดี๋ยวเราไปชมไฟหน้ากันต่อนะครับ ไฟหน้าจะเป็น Cross Eye แอล อี ดี แบบนี้นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์สี่ดวงแบบนี้นะครับ เป็นไฟสูงและไฟต่ำนะครับสองอย่างละสองดวง และมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light อย่างนี้นะครับ ให้ความสวยงามมากๆนะครับ และยังมาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติให้ด้วยครับ บริเวณฝากระโปรงหน้านะครับ รุ่นนี้เนี่ยติดตั้งเป็นสติกเกอร์คาดลายเฉพาะของ Black Edition มาให้แบบนี้เลยครับ หล่อมากๆนะครับ สวยงามสุดๆครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับคิ้วล้อนะครับ ขนาดใหญ่พร้อมหมุดสีเงินมาให้แบบนี้เลยนะครับ ส่วนยางนะครับ รุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ เป็นล้อแม็กสีดำนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับยางขนาด สองห้าห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ครับ กระจกมองข้างนะครับ ตรงนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี แบบนี้ให้เลยนะครับ ส่วนบริเวณด้านข้างด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะครับ จะเป็นกล้องของฝั่งด้านข้างตัวรถนะครับ และถัดมานะครับ รุ่นนี้นะครับ มือเปิดประตูนะครับ เป็นระบบเปิดปิดอัจฉริยะนะครับ มีสวิตช์ปิดเปิดอัจฉริยะของนิสสันมาให้แบบนี้เลยนะครับ เพียงลูกค้าถือกุญแจนะครับ มาใกล้ๆ แล้วสามารถกดปุ่มนี้เพื่อปลดล็อกและล็อกรถได้เลยครับ ด้านล่างนะครับจะเป็นบันไดเสริมสีดำแบบนี้นะครับ ให้ความสวยงามกับตัวรถมากยิ่งขึ้นครับ พิเศษนะครับ ลูกค้าก็มหาชนทุกท่านรับไปเลยครับ กันศาสตร์ประตูทั้งสี่บานไปด้วยครับ แต่งให้หล่อๆไปเลยครับ มาต่อกันที่ด้านข้างนะครับ ด้านหลังต่อนะ ตรงนี้นะครับจะมาพร้อมกับสติกเกอร์คาดลายนะครับ แบบเฉพาะของ Nissan Black Edition เท่านั้นนะครับ เป็นสวยๆแบบนี้เลยครับ เท่ๆลายเฉพาะของ Black Edition เท่านั้นครับ และก็มาพร้อมกับคิ้วล้อนะครับ ขนาดใหญ่แบบเดียวกับด้านหน้าเลยนะครับ และล้อแม็กและยางขนาดเดียวกันครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังตัวรถกันต่อนะครับ รุ่นนี้เนี่ยไฟท้ายของเขานะครับ จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ตัว C แบบนี้เลยนะครับ สวยเท่หล่อมากๆนะครับ และเพิ่มเติมด้านหลังยังมีสติกเกอร์คาดลายของ Black Edition ต่อมาให้จนถึงจุดนี้ให้เลยนะครับ สวยงามมากๆครับ กันชนด้านหลังนะครับ เป็นสีดำนะครับ เป็นสีตัวรถตัดด้วยสีดำนะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ ตรวจจับวัตถุดังด้านหลังจำนวน สี่ จุดนะครับ สวยงามแบบนี้เลย ฝาปิดท้ายรุ่นนี้นะครับ เขาจะมีกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ติดอยู่บริเวณนี้นะครับ เป็นกล้องของส่วนด้านหลังตัวรถนะครับ และด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็เป็นโลโก้นิสสันนะครับ สีโครเมียมแบบนี้เลยให้ความรู้สึกสวยงามมากๆนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ มาพร้อมกับตัวอักษรนะครับคำว่านาวาร่าเท่ๆแบบนี้เลยครับ ลูกค้ากอล์ฟมหาชนทุกคันนะครับก๊อฟติดตั้งเป็นพื้นปูกระบะ liner ให้นะครับ บริเวณด้านหลังรถทุกคันนะครับก๊อฟทำการติดตั้งพื้นปูกระบะ liner ให้ทุกคันครับ เพื่อสะดวกในการใช้งานนะครับ บรรทุกของสร้างความแข็งแรงนะครับทำให้ตัวรถไม่เป็นรอยด้วยครับ เดี๋ยวก๊อฟพาไปชมด้านในตัวรถกันต่อนะครับ ภายในตัวรถรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เบาะกันก่อนนะครับ รุ่นนี้เป็นเบาะผ้านะครับ ไม่ดักฝุ่นนะครับ รุ่นนี้อาจะไม่เก็บฝุ่นนะครับ เป็นเบาะผ้าอย่างดีสีดำนะครับ ตัดด้วยขอบแบบนี้นะครับ สีเทานะครับ สวยงามมากๆนะครับ มีลายของตัวเบาะแบบนี้ด้วย แล้วก็ส่วนของพวงมาลัยนะครับ รุ่นนี้เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะครับ ทรงสปอร์ตเลย เป็นพวงมาลัยระบบ multifunction นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยควบคุมบริเวณหน้าจอแสดงผลและเครื่องเสียงนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยจะควบคุมเรื่อง cruise control นะครับ แล้วก็การรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเครื่องเสียงนะครับ ตรงนี้เนี่ยเครื่องเสียงเป็นหน้าจอนะครับ ขนาด แปด นิ้วนะครับ มาให้แบบนี้เลย เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับลูกค้า แล้วก็มาพร้อมกับกล้องมองภาพ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เพียงลูกค้ากดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มคาเมล่าปุ่มนี้นะ ภาพจะแสดงผลนะครับ เป็นรอบตัวรถนะครับ แล้วก็จะเป็นด้านหน้านะครับ และด้านหลังนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งจะแสดงภาพด้านซ้ายของตัวรถนะครับ แบบนี้นะ สะดวกในการเข้าจอดชิดฟุตบาทให้ลูกค้าด้วยนะครับ ป้องกันการเบียดฟุตบาทของตัวรถด้วยครับผม ด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นแผงควบคุมระบบแอร์นะครับ จะเป็นแอร์อัตโนมัติแล้วนะครับ รุ่นนี้สามารถแยกความเย็นระหว่างซ้ายกับขวาด้วยนะครับสำหรับผู้โดยสารและผู้ขับขี่นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดให้ด้วยนะครับ เดี๋ยว และหลังจากที่ก๊อฟได้พาชมตัวรถไปแล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง เก้า ห้า สอง เก้า สอง ครับ สอบถามโปรโมชั่นกับก๊อฟได้เลยนะครับ หรืออยากชมรถตัวจริงนะครับ เข้ามาหาก๊อฟที่โชว์รูมได้เลยนะครับ โดยโทรนัดหมายก๊อฟมาก่อนล่วงหน้าได้เลยครับ แล้วก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ให้กอล์ฟมหาชนด้วยนะครับ ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวก๊อฟมีคลิปดีๆนะครับ รถสวยๆ รุ่นใหม่ๆ แต่งสวยๆนะครับ จะมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always